ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Grow a Garden ทำสวนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับทาง map เขามีการอัปเดตครั้งใหญ่เลยนะ เป็นช่วงของหน้าร้อนนะครับผมหรือว่าซัมเมอร์ มีอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ เช่นต้นไม้ใหม่ อุปกรณ์ใหม่ สัตว์เลี้ยงใหม่ สภาพอากาศใหม่ นะครับ หรือแม้แต่อีเวนต์ใหม่ครับทุกชม อุ้ย เดี๋ยว ไอ้ปูตัวนี้ มันมาขโมยเงินผมท่านผู้ชมฮะ ในความสามารถของสัตว์ใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ มันสามารถขโมยเงินของผู้เล่นอื่น ไปให้กับเจ้าของได้ นะครับท่านผู้ชม แต่ว่า มันเอาไปได้แค่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เออ ไม่ ไม่ได้เรื่องนะท่านผู้ชม ถ้ามันขโมยได้ทีละเป็นล้านก็ยังว่าไปอย่างนะ อันนี้ไม่กี่ร้อยนะครับ สภาพให้มันขโมยไปเถอะ นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อ นะครับ แล้วมันก็จะมีอีเวนต์ใหม่นะครับ ที่ตอนแรกมันเป็น อีเวนต์ผึ้งเนาะ ที่จะมีเอ่อผึ้งที่คอยบินออกมา ปล่อยเกสรทำให้ ผลไม้ของเราติด pollinate แล้วเราก็เอาผลไม้ที่ติด pollinate ไปสกัดเป็นน้ำผึ้ง เอาไป craft ของแลกของต่างๆนะครับ แต่ว่าอีเวนต์นี้ไม่ใช่เลยครับผู้ชม บอกเลยว่าเล่นยากกว่าเดิมมาก นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ เอ่ออธิบายให้ทีหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่นอีเวนต์นี้ให้ดูด้วย นะท่านผู้ชม ตอนแรกเนี่ยผมว่าจะมาทำคลิปเปิดกาชา นะหาดอกทานตะวันต่อ นะครับ แต่ขอเลื่อนไปเป็นคลิปหน้าละกันนะท่านผู้ชม คลิปนี้ ผมจะขอพาท่านผู้ชมไปดูอัปเดตทั้งหมด กันก่อนละกันนะครับ อืม โอเค อย่างแรกเลยก็คือเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับ ที่ เป็นเมล็ดพันธุ์ฤดูร้อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูในร้านค้าก่อน จากที่ท่านผู้ชมเห็นนะ จะมีเมล็ดที่ หน้าตาประหลาดประหลาดไม่คุ้นชินเยอะเลย นะครับ ก็นั่นแหละฮะ มันเป็นอัปเดตใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะ ไล่ บอกให้ท่านผู้ชมฟังแต่ละเมล็ดเลยนะครับ อันนี้ นะครับก็คือกะหล่ำปลี อ่า อันนี้จะเป็นแอปเปิลเขียว นี่อะโวคาโด กล้วย อ่า สับปะรด กีวี พริกหยวก ต้นกระบองเพชร นะครับ อ่า ต้นพลับ นะท่านผู้ชม อันนี้ เฟยจออะไรเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันมันคือต้นอะไรนะครับ อืม แล้วก็สุดท้ายเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็คือน้อยหน่านะครับ sugar apple นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ พืชฤดูร้อนทั้งหมดที่มีขายในร้านค้า นะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีพืชฤดูร้อนแบบว่าสายเติมเงินนะ สายเปย์ Robux นะครับผมนี่เลยฮะท่านผู้ชมนี่ตรงนี้นะครับ สิบ แพ็ค ราคาจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ Robux นะครับ เหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ สำหรับผมผมก็คิดว่ามันแพงอยู่ดีนะ อันนี้ก็คือพืชพันธุ์ใหม่หมดเลยนะครับผู้ชม นี่นะฮะ โอกาสออกนะครับ อันที่หายากที่สุดคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ชม มันชื่อว่าอะไรเอ่ย เอ่อ ต้นหูช้างนะครับ เออ ชื่อประหลาดดีนะ แล้วก็จะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้ต้นที่เป็นสีรุ้งหรือว่าสีทองด้วยนะครับผู้ชม เออ ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะ อันนี้น่าจะหายากมากๆนะครับ มีในสวนสักต้นหนึ่งก็น่าจะดูเท่ไม่หยอกนะท่านผู้ชม แต่นั่นแหละฮะ ผมไม่ใช่สาย เอ่อ เป Robux อยู่แล้วนะครับ Robux ที่เราจะใช้สำหรับเกมนี้สำหรับ map นี้ มันมีแค่อย่างเดียวก็คือการขโมยพืชผักของชาวบ้านเขานะ โดยการใช้ Robux แบบนี้ นี่ท่านผู้ชมนะเราจะไม่ใช้ทำอย่างอื่นเด็ดขาด <laughs> โอเคไหมอ่ะ หลังจากที่ท่านผู้ชมได้รู้เกี่ยวกับพืชทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบที่ผมปลูกแล้วนะ เออผมจะบอกว่าผมมีทุกอย่างแล้วนะครับผู้ชม อืม ในร้านค้าเมื่อกี้นะ อาจจะให้ดูอันแรกเลยก็คือนี่กะหล่ำปลีนะครับ ปลูกไว้เยอะมาก อันนี้ต้นกล้วยนะครับ โอ้โห กล้วยเบ้อเร่อเลยนะครับผม แล้วก็นี่ต้นสับปะรดนะครับ มาดูฝั่งนี้แบบปลูกไว้แบบเละเทะมากนะท่านผู้ชม เออ นี่จากที่ท่านผู้ชมเห็นนะว่าสวนผมนี่เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าผมต้องเอาต้น เอ่อ สวยงามหรือว่าต้นที่ทำเงินดีๆเนี่ยย้ายไปไว้ข้างหลังหมดเลยนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นต้นฤดูร้อนหมดเลยนะ อืม เพราะว่าผมต้องใช้ในการทำกิจกรรมอีเวนต์นี่แหละครับท่านผู้ชมที่ผมไม่อยากจะทำเลย แต่มันก็ต้องทำเนาะ เผื่อได้ของดีนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นต้นอะโวคาโดนะครับ รวมๆกันมั่วๆนิดนึงท่านผู้ชม ผลจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ เอ่อ เป็นลำต้นสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นแอปเปิลเขียวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ อ่า นี่ อันนี้จะเป็นต้นกระบองเพชรนะครับ อืม ส่วนไอ้ต้นใหญ่นี่ก็คือต้นพลับนะครับท่านผู้ชม อืม นี่เบ้อเร่อเลย อันนี้ก็คือสีส้มๆเนี่ยคือต้นเฟยเฟยอะไรสักอย่างนะครับ โอ้ รู้สึกว่ากิจกรรมอีเวนต์จะมาแล้ว โอเค ถ้าไงเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูเลยแล้วกันนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เราจะทำการเก็บทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมที่เป็นพืชฤดูร้อนของเรานะครับ ที่ผมปลูกไว้ อืม เราจะเก็บให้หมด จนกว่ากระเป๋าเราจะเต็มนะครับทุกชม โอเค ตอนนี้กระเป๋าผมเต็มแล้วนะเนี่ยมันแจ้งเตือนแล้ว นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ให้เดินไปตรงกลาง นะ อ่า อันนี้ก็คือกิจกรรม ที่เราจะต้องเอาผลไม้ฤดูร้อนเท่านั้นนะครับ เอามาใส่ ในรถตรงนี้นะครับผม อืม ซึ่งวิธีใส่ผมก็ต้องเปิดกระเป๋านะ นี่ แล้วก็หยิบใส่แบบนี้ ปึ๊บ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  แล้วเราจะได้คะแนนด้านล่างทางขวาตรงนี้ นะครับทุกชม อืม ยิ่งได้คะแนนเยอะโอกาสที่เราจะได้ของดีก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ไม่ใช่แค่ว่าเราทำคนเดียวนะทุกชม คือ ผู้เล่นที่อยู่ทั้งแมปเนี่ยที่เราเล่นด้วยกันเนี่ยมีทั้งหมดสี่คนเนี่ยดูจากด้านบนขวานะครับเนี่ยสี่คนเนี้ย ต้องช่วยกันนะครับ ในการเอาผลไม้ฤดูร้อนเนี่ยมาใส่ นะครับอืม นั่นแหละคือสาเหตุที่ผมทำสวนเป็นแบบนั้นนะครับทุกชม ผมจะได้เก็บต้นไม้ฤดูร้อนได้ง่ายๆให้มันไม่ไปปนกับต้นไม้อย่างอื่นนะครับ เนี่ยผมคนเดียวท่านผู้ชมเป็นไง มันแทบไม่มีใครทำเลยเว้ยท่านผู้ชมเห็นไหม ไอ้พวกนี้มันกินแรงท่านผู้ชมฮะ นี่แหละคือสาเหตุที่ทำไมผมไม่ชอบ อีเวนต์นี้เลยเว้ย จนคะแนนตอนนี้ไปหกร้อยกว่าคะแนนแล้วครับท่านผู้ชม เออแบบตึงๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวจะหมดกระเป๋าแล้วครับท่านผู้ชม นี่ใส่ไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็คือวิธีการ เล่นอีเวนต์นี้นะครับท่านผู้ชม ง่ายๆนะแต่ถ้ามีเพื่อนช่วยก็จะดีหรือว่า มีทีมนะถ้ามีทีมนี่แจ่มเลยท่านผู้ชม มาช่วยกันใส่ช่วยกันใส่นะครับไม่มีใครกินแรงกันนะ แต่นี้นั่นแหละ ก็เป็นปกติที่เราอยู่เซิร์ฟแบบ Public ที่มันมีใครก็ไม่รู้ นะครับอืมแต่เราก็อยากได้ของอยากเล่นอีเวนต์นะเราก็ต้องทำครับทุกชมเนี่ย เก็บให้หมด สับปะรดสับปะรดกระหล่ำปงกระหล่ำปีกล้วย นะครับใส่กระเป๋ามาให้หมดครับผม ท่านผู้ชมพยายามนะถ้าใครจะเล่นอีเวนต์นี้แบบจริงๆจังๆแบบผมนะครับ แต่ว่าไม่มีเพื่อนนะคุณก็ต้องพยายามที่จะปลูกต้น ที่เป็นต้นแนวฤดูร้อนเยอะๆนะครับเนี่ยแบบผมเนี่ยปลูกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปลูกไปเลยอะไรก็ได้ นะที่มันประเภทฤดูร้อนนะเอามาเลย จัดไม้เต็มสูบนะครับ เอาหนักๆนี่เก็บมา กงกล้วยอะไรเก็บยับหมดอะผมว่า โอเค พอเก็บจนหนำใจแล้วก็นั่นแหละ วิ่งไปตรงกลางต่อครับผู้ชมแล้วก็เอาไปใส่ต่อ นะครับพันเก้าแล้วมาช่วยใส่หน่อยเร็ว โอเคมีไอ้แว่นมาช่วยไอ้แว่นเร็ว นิดเดียว ใส่ใส่รัวๆ เฮ้ย เหลืออีกนิดนึง เพื่อน โอเค ผมเก็บรัวๆ รีบวิ่งไป เราคือคนแบก สิบเก้า สิบแปด น่าจะทันครับทุกผู้ชมฮะ เรียบร้อย คะแนน สองพัน แล้วครับ ก็จะได้ เอ่อ เป็นระดับแรนะครับทุกผู้ชม สำหรับของรางวัล นะ หลังจากที่เวลาหมดนะครับเนี่ย สาม สอง หนึ่ง ปุ้ง โอ้ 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 โอ้โห โอ้โห ถือว่าของไม่แย่ นะครับ ได้เยอะอยู่ แล้วก็ได้ไอเสาล่อฟ้าด้วยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะ ประมาณนี้ครับชมสำหรับการทำอีเวนต์นะ ก็เนี่ยครับ ดูเวลาข้างบนนะครับ มันจะประมาณ ห้าสิบ นาที นะครับ จะมีรอบหนึ่งนะ แบบนี้ ต้องทำแบบเนี้ยเรื่อยๆ นะครับ แล้วมันก็จะสุ่มของรางวัล มานะครับ เมื่อกี้ก็คือผมสุ่มได้ของดีนะ จากที่ผมเห็นเตะตาก็คือชิ้นนี้ นะครับ เป็นเสาล่อฟ้านะ จะ ช่วย ทำให้ฟ้าเนี่ยมันผ่ามาที่ จุดที่เราตั้งเสานี้ไว้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูว่า ของรางวัลทั้งหมด นะครับ ในอีเวนต์นี้มันมีอะไรบ้างที่เราสามารถจะสุ่มได้ นะครับ ก็นี่เลยฮะ มีตั้งแต่เกลือนะ บัวรดน้ำแบบว่าสปริงเกอร์กากๆนะครับผม เงินแสนเดียว นะ มีน้ำผึ้งอีก นะครับ แล้วก็ มีของดีๆอยู่นะ เนี่ยพวกเมล็ดนะครับทุกชม แล้วพวกกล่อง เอ่อ ของตกแต่ง สวนนะครับ มีกล่องสัตว์เลี้ยงด้วย ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดในกล่องสัตว์เลี้ยงเนี้ย เรามีโอกาสที่จะเปิดได้แรคคูนนะครับ แรคคูนเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ สุดยอดมากๆตัวหนึ่ง นะครับ ในแมปนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีพวกเมล็ดหายากต่างๆนะครับผม เยอะแยะมากมายเลย มีสัตว์เลี้ยงแบบเป็นตัวด้วยนะ อย่างเจ้านกกีวีนะครับ หรือว่าเจ้าแมวม่วงตรงนี้นะ นั่นแหละผมได้ถึงพยายามที่จะแบก ตัวเอง นะครับ ไม่ไม่ต้องหวังว่าใครจะช่วยครับผู้ชม เพราะว่าเราไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ ผมก็เลยพยายามที่จะปลูก ต้นฤดูร้อนให้ได้มากที่สุดเท่าที่ชีวิตผมจะทำได้นะครับ โอ้ขนาดนั้นก็เลยทีเดียว เนี่ยถ้าถ้าเราเจออีกเนี่ยเราก็ซื้อมาอีกครับ ท่านผู้ชมเนี่ย เจอกล้วยก็ซื้อมา แต่ว่าจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมจะไม่ซื้อนั่นก็คือแตงโม นะครับ เพราะว่าแตงโมเนี่ย เราปลูกทีนึงเราเก็บทีนึงมันก็หายเลยครับท่านผู้ชม ผมจะเน้นปลูกแบบเป็นต้นนะ เออเก็บปุ๊บมันก็จะโผล่กล้วยออกมาให้ใหม่ให้เราเก็บใหม่นะครับ อืมแบบนี้จะดีกว่า เดี๋ยวเราจะ พูดถึง เรื่องสภาพอากาศและการกลายพันธุ์แบบใหม่ของผลไม้ นะครับท่านผู้ชมใน patch อัปเดตครั้งนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู อ่ะ นี่เลย นะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมสีฟ้าๆนะครับในพริกของผม อ่ะจะมีการกลายพันธุ์ เป็น alien like ซึ่งสถานะนี้นะครับ ขอโทษทีนะผมไม่ได้อัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไง นะครับมันจะมียาน ยู เอฟ โอ โผล่มาแบบเต็มท้องฟ้าเลยครับท่านผู้ชม อืมบินไปบินมานะครับ มันก็จะทำให้พืชผักผลไม้ของเรากลายเป็นแบบนี้นะครับ ติดสถานะ Alien Like นะ Alien Like ทั้งนั้นเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้เนี่ย อืม สังเกตง่ายๆเลยครับ โอเคประมาณนี้นะ ก็เป็นสถานะที่แปลกดีนะเป็นการกลายพันธุ์ที่แปลกมาก มี ยู เอฟ โอ มาบุก จนกลายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมเห็นการกลายพันธุ์อันแรกไหม Wind Struck นะครับท่านผู้ชม ประมาณว่าลมเกลี้ยวกล่อมนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมันจะติดสถานะนี้ต่อเมื่อ มีลมแรงเข้ามานะครับ แล้วก็นี่ สถานะ Twisted นะครับ พืชของเราจะติดสถานะ Twisted ก็ต่อเมื่อมีพายุ เฮอริเคนนะครับ มาพัดหมุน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 น่ะเออใส่ต้นไม้เรานะมันก็จะติดสถานะนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นสถานะที่ไม่ได้ติดกันง่ายๆนะครับทุกชม คือมันจะสุ่มไงในแมปว่า ลมพายุเฮอริเคนอ่ะมันจะไปหมุนตรงไหน นะครับอืมก็ไม่ง่ายครับทุกชมแล้วก็ อันนี้มันคือสถานะตากแห้งจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ แสงพระอาทิตย์มันเจิดจ้านะครับมันจะเกิดอุณหภูมิร้อนแบบ ร้อนมากๆนะ เออก็เป็นสภาพอากาศนี่แหละ น่าจะอันสุดท้ายครับซึ่งอันสุดท้ายเนี่ยผมได้อัดคลิปไว้ด้วยนะไอตอนที่มันเกิดขึ้นนะครับ แบบเวอร์วังอลังการมากท่านผู้ชมนี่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 อันนี้อันนี้ นี่ครับ แบบว่าโดดเด่นมากเลยนะ กับกลายพันธุ์อันนี้ นั่นก็คือกลายพันธุ์นี่ตรงกลางเลยครับชมสีม่วงนะกาแล็กติกครับทุกชม กลายพันธุ์แบบว่าโอ้โห สุดยอดสุริยะจักรวาล นะครับ ซึ่งอตอนที่ผมเจอเนี่ยมันจะมีแบบว่าปืนใหญ่เลเซอร์โผล่มาตูม นะครับแล้วก็ พื้นดินก็จะแรงโน้มถ่วงต่ำนะครับเราสามารถโดดสูงได้มีอุกกาบาตอยู่เต็มท้องฟ้าเลยสามารถกระโดดขึ้นไปที่อุกกาบาตได้ นะครับอ้อเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเป็นยังไงตอนที่ผมเจอ ครั้งแรกนะครับสำหรับ สภาพอากาศนี้นะ อีเวนต์ใหม่ โอ้โหอะไรวะเนี่ยว้าว วู้ วู้ what the fuck เฮ้ยทำให้มีโอกาส ให้พืชพันธุ์ของเรานะครับ ติดสถานะกาแล็กติกครับทุกชม สถานะอะไรวะ สถานะใหม่ โอ้แล้วผมกระโดดทีแบบลอยสูงมากอู้ โอ้โหอะไรอะ โอ้โหมียิง เลเซอร์อีกแล้ว เอ้า แค่เนี้ย อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับทุกชม คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ กับสภาพอากาศแล้วก็การกลายพันธุ์ ในการอัปเดตมาครั้งนี้นะครับ จากที่ผมเจอมานะ ถ้าผิดพลาดขาดตกบกพร่องไงผมขอโทษด้วยจริงๆนะเพราะว่าผมเพิ่งเจอมาแค่นี้นะครับ โอเค ต่อไป เราจะมาอัปเดตพูดถึง อุปกรณ์ร้านค้านะครับว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง นะ แล้วก็ พวกของคราฟด้วยนะครับทุกชมเดี๋ยวผมขอดู เมล็ดก่อนมีอะไรเพิ่มไหม ไม่มีโอเค ไปเดี๋ยวเราวาร์ปไปที่นี่เลยร้านขายอุปกรณ์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะมีอุปกรณ์ใหม่อยู่ชิ้นเดียวนะครับนี่เลยนั่นคือกระจกนะครับผม หักเหแสงอาทิตย์ให้มันสาดส่องไปที่ผลไม้ของเราให้มันเกิดการกลายพันธุ์นะครับผู้ชมอันนี้นะ อืม แล้วคิดว่ามันน่าจะติดสถานะตากแห้งได้ง่ายขึ้นนะ เออผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ อืม โอเคก็จะมีแค่นี้ครับผู้ชมของใหม่ ในร้านเกียร์นะโอเคต่อไปเราจะมาดูที่โต๊ะนี้ครับโต๊ะคราฟนะครับผม จะมีอุปกรณ์ที่เราสามารถคราฟ นะครับที่เป็นของใหม่ได้สองชิ้นก็คือ อันนี้นะครับเสาล่อฟ้าท่านผู้ชม สามารถคราฟได้แล้วคือดีมากๆนะ แล้วก็ของที่ใช้คราฟเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยครับท่านผู้ชม ใช้แค่สปริงเกอร์ไก่ๆสามชนิดเนี้ยก็คือ Basic Advanced แล้วก็ Godly นะครับแต่ถ้ามันใช้สปริงเกอร์ Master เนี่ย นะคงไม่น่าคราฟแต่ถ้ามันใช้แค่สามอันนี้โอเคแล้วก็เงินอีกแค่ห้าแสนเท่านั้นครับ ถือว่าคุ้มค่าอยู่สำหรับอันนี้นะ อืมต่อมา ก็คือ Reclaimer นะครับสำหรับอันนี้ เราจะใช้ในการเปลี่ยนต้นไม้ให้เป็นเมล็ด นะครับจากตอนแรกใช่ไหมเราซื้อเมล็ดมาแล้วก็เอาไปปลูก นะครับรดน้ำจนกลายเป็นแบบต้นไม้ต้นใหญ่ๆแต่อันเนี้ยเปลี่ยนต้นไม้ต้นใหญ่ๆให้กลายเป็นเมล็ด จริงๆเนี่ยไอ้ Reclaimer เนี่ยผมคิดว่าเราสามารถใช้ได้ ในหลายสถานการณ์เลยนะครับเช่น สวนของเรามันรกเกินเนี่ยเราอยากจะ เอาต้นไม้ออกแต่เราไม่อยากจะทำลายมันทิ้งอ่ะมันเป็นต้นไม้หายากอ่ะ เออแล้วอยากจะเก็บมันไว้อ่ะเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเมล็ดได้โดยใช้เครื่องมือ Reclaimer อันนี้นะครับ อัปเดตอุปกรณ์ของครับเอาประมาณนี้นะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงอัปเดตไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะนี่เดี๋ยวให้ดู จะมีมาใหม่ สาม ชนิดนะครับ อันแรกคือ Common Summer Egg อันที่สอง Rare Summer Egg อันที่สาม Paradise Summer Egg เอ้ย ไม่มี ไม่มี Summer <laughs> Paradise Egg เฉยๆ นะครับทุกผู้ชม ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ที่บ้านแล้วนะ เดี๋ยวจะไปเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับในตอนนี้มีสภาพอากาศนะ ลมแรงนะครับเนี่ย ลมแรงแบบนี้จะทำให้ผลไม้ของเรามีโอกาสติด Wind Struck นะครับผม ลมกันโชกนะ เออ ก็คือผมมี rare อยู่นะ คิดว่าผมจะเปิด rare ก่อนละกันนะ แล้วค่อยไปเปิดอัน Paradise นะครับผม สำหรับ rare เนี่ยผมจำไม่ได้เลยว่ามันมีโอกาสได้ตัวอะไรบ้างวะ ลืม ท่านผู้ชมฮะก็เปิดเลยละกันไม่ต้องพูดเยอะ เปิดไปเลย ปุ้ม อุ้ย ผมได้ตัวที่หายากที่สุด ท่านผู้ชม ผมจำได้ไอ้ตัวนี้คือตัวที่โอกาสออกในแรยากที่สุดครับ เฮ้ย แล้วผมดวงดีกับเขาบ้างแล้วว่า นะครับ น่าจะเป็นแมวน้ำใช่ไหมเนี่ย มันทำอะไรได้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเก็บปลาดาวสักตัวหนึ่งก่อน ปลาดาวนี่ได้มาจาก common ธรรมดานะครับ ของ summer นี่แหละ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งว่ามันทำอะไรได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวขอเก็บก่อน ผมจะวางแมวน้ำโจทำอะไรได้เอ่ย เมื่อเราขายสัตว์เลี้ยงนะครับ จะมีโอกาส สองจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงตัวนั้นให้กลายเป็นไข่ อ๋อ แล้วก็ฟักอีกรอบเผื่อจะได้ตัวอื่นใหม่ใช่ไหม เออ ก็ ก็ดีนะ ตัวนี้นะครับผม เอ้ย ดีดีดีโอเค เก็บไว้ เก็บไว้ ของดีเนี่ย โอเค มา เดี๋ยวเรามาเปิดไข่ Paradise เลยครับ สำหรับไข่นี้นะครับ ผมพอจะจำได้ว่าตัวที่ได้ยากที่สุดคือปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกสามารถก๊อปปี้ความสามารถของสัตว์เลี้ยงทุกชนิดได้หมดเลยนะครับ สมมุติว่าบ้านเรามีแรคคูนนะครับ ถ้าเรามีปลาหมึกเราก็จะเหมือนกับว่ามีแรคคูนอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชม เออ ปลาหมึกมันสามารถก๊อปปี้ความสามารถของแรคคูนได้ เออ ดีนะฮะ เป็นตัวที่แบบว่ายืดหยุ่นสุดๆไปเลยอยากได้มากนะครับผม หรือว่าอีกตัวหนึ่งมันจะมีนกแก้วนะ นกแก้วตัวสีแบบแดงๆ น้ำเงินน้ำเงินหน่อย อันนั้นก็ดีมากๆนะครับ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันมันทำอะไรได้ <laughs> แต่มันดีมากอ่ะ เออ โอเค ซึ่งไอ้ Paradise เนี่ยผมได้มาแล้วนะ เป็นคาปิบาร่านะครับ เดี๋ยวให้ดู เอ่อซึ่งตัวนี้จริงๆก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับผู้ชม แต่ว่ามันน่ารักนะ อืม แล้วก็นกกระจอกเทศ ผมไม่แน่ใจว่ามันได้จากพาราไดซ์หรือเปล่านะครับ อืมไม่ไม่รู้อ่ะ แต่อยากได้ปลาหมึกอ่ะเออแค่นั้นแหละมาเปิดเลยนะครับผู้ชม ปลาหมึก ได้แมวน้ำแล้วก็ต้องได้ปลาหมึก โอ้อุ้ย ได้นกยูงท่านผู้ชม อุ้ยอย่างสวยเลยท่านผู้ชมฮะแต่ผมจำได้ว่าเจ้าตัวนี้ มันห่วย มันแค่ลด cooldown ความสามารถของ เอ่อเพื่อนสัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะครับอืมแค่นั้นแหละ โอ้ ก็ได้ก็ยังไม่เคยได้อะถือว่าไม่ซ้ำก็โอเค นะครับท่านผู้ชมก็สวยดีนะ เออ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้า เอ่อตัวที่เหลือแล้วกันนะที่ผมยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ไปเปิดนอกรอบมาแล้วโอเค เจ้าคาพีบาร่ามีความสามารถในการทำให้สัตว์เลี้ยงรอบๆตัวเขา นะครับไม่เกิดอาการหิวท่านผู้ชม ก็คือไม่ไม่ต้องป้อนอาหารบ่อย นะครับแล้วก็ จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับค่าประสบการณ์ สามจุดห้าสอง ทุกๆวิเลยแต่ว่า มันต้องอยู่ใกล้กันไงปกติเนี่ยสวนเราเนี่ยมันกว้างอยู่แล้วนะครับการที่คาปิบาร่าเนี่ยจะไปเดินใกล้กับ สัตว์เลี้ยงตัวอื่นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับนั่นทำให้สัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย มันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมอ่ะสำหรับเจ้านกกระจอกเทศนะครับถ้าสมมุติว่า เราเปิดการใช้งานมันไว้ในสวนของเรานะครับ เวลาที่เราเปิดฟักไข่ออกมานะครับมันจะได้ไม่ใช่เลเวลหนึ่งมันอาจจะได้เลเวลสามเลเวลสี่ หรือว่ามากกว่านั้น อยู่ที่เลเวลของนกกระจอกเทศเราด้วยครับผู้ชม ประมาณว่าถ้า เรากำลังจะเปิดไข่ แบบว่าฟักไข่เนี่ย เราควรจะเอานกกระจอกเทศเนี่ยมาวางไว้ก่อน นะครับมันจะช่วยได้แต่เมื่อกี้ผมลืมท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมลืมไอ้ที่เปิดไปน่ะ ลืมวางนกกระจอกเทศแต่ไม่เป็นไรหรอกนะ เออ โอเค ไปตัวต่อไปน่าจะ ตัวสุดท้ายแล้วปะนี่ นะครับสำหรับปลาดาว นะตัวนี้ จะมีความสามารถในการเก็บเลเวล นะครับดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วมั้งผมว่านะมันมันเร็วมากท่านผู้ชม แป๊บแป๊บมันเลเวลแบบสามสี่แล้วอะ ผมเพิ่งวางไปไม่กี่ชั่วโมงเองท่านผู้ชมตัวเนี้ยมันเลเวลสามสิบสี่แล้วคือเร็วมาก เนี่ยอย่างไอ้พวกหนูพวกลิงอะไรพวกเนี้ยที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยพวกมดเนี่ยมันใช้เวลาแบบ สองสาม วันนะกว่ามันจะเลเวลขนาดเนี้ยท่านผู้ชมแต่ว่าปลาดาวเนี่ย วางไปไม่กี่ชั่วโมงครับเลเวลสามสิบสี่แล้ว แซงทุกตัวบอกเลย เออ อย่างโหดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความสามารถพิเศษของเขากัน ก็คือจะได้รับนะครับ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าค่าประสบการณ์ แปดจุดห้า ทุกทุกวินะทุกชม เอาวิหนึ่งก็ แปดจุดห้า วิหนึ่งก็ แปดจุดห้า เนี่ยมันถึงได้อัพเร็วมากๆนะครับทุกชมฮะ อืม ก็มีแค่นี้แหละ มันก็อัพให้ตัวเองนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเอามาเลี้ยงเยอะแบบนี้ เพราะเนี่ยท่านผู้ชมผมจะเลี้ยงปลาดาวให้ถึงเลเวล สี่สิบห้า แล้วผมจะปลดล็อกช่องตรงนี้นะครับ ทำให้ผมสามารถวางสัตว์เลี้ยงได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ในสวนของผมท่านผู้ชม อืม นี่แหละปลาดาวก็คือเป้าหมายคือเอามาอัพตรงนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบกันนะครับ กับการที่ผมมาอธิบายเกี่ยวกับอัปเดตครั้งนี้นะครับ เออถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ขอบคุณมากๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย